สวัสดีครับ พี่น้องที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้าน รู้สึกว่าหน้าชื่นตาบานเป็นพิเศษ ไม่รู้ไปกินอะไรมานั่นหน้าแดงชุ่มฉ่ำมีความสุขกันทุกคน <laughs> พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ ทำให้นานาประเทศทั่วโลก ยอมรับประเทศไทยในเรื่องความถูกต้อง อย่างน้อยๆสิ่งที่ คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ที่โดนศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตัดสินให้จำคุก แล้วสุดท้าย คุณทักษิณก็ขอพระราชทานอภัยโทษลดโทษ มี ลดโทษเหลือ1 ปี ในขณะที่ไปที่เรือนจำ พิเศษกรุงเทพในขณะที่ศาลตัดสินให้จำคุกในขณะนั้น คุณทักษิณได้ออกจากโรงพยาบาล ออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพและมาอยู่ที่ โรงพยาบาลตำรวจ พี่น้องคปท.นี่แหละครับ เป็นกระบวนการจุดเริ่มต้น ของกระบวนการการต่อสู้ของกระบวนการยุติธรรม ที่พยายามตั้งเวทีพูดจา ไปยื่นหนังสือที่โน่นยื่นหนังสือที่นี่ หลายหลายที่ ให้แพทยสภาบ้างให้ทุกๆที่บ้างสุดท้าย ก็มี พี่ชาญชัยและคณะ หลายหลายคน ได้ไปยื่นเรื่องที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สุดท้าย ศาลก็เห็นว่าเมื่อความปรากฏเป็นเช่นนี้ ก็เลยเรียก พยานหลายหลายปากเข้ามา ไต่สวน สุดท้ายก็เป็นวันนี้แหละครับพี่น้องที่เคารพ คือสิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนต่อสู้กันมา 20 ปีเนี่ย อุ๊งอิ๊งถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นไปจากหน้าที่นั่นก็คือนายกรัฐมนตรี พี่น้องประชาชนที่สู้มา 20 ปีนึกว่าให้ชนะแล้วยังนะครับ ยังไม่ชนะ แต่ก็โอเคแหละครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีในการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนที่ทำให้ประชาชนนั้นตาสว่างขึ้น วันนี้ทักษิณถูกติดคุกอีกยังไม่ชนะนะครับ อย่าคิดว่าทักษิณติดคุกแล้วเรายังชนะอยู่ ตราบใดที่คุณทักษิณยังไม่สำนึกแยกดีแยกชั่วให้ออกมันไม่มีชนะหรอกครับ มีไหมที่ทักษิณวันนี้ติดคุกแล้ว ใน Facebook เขาบอกว่ายอมแล้วหยุดแล้วทางการเมือง ไม่มีปรากฏครับ ดังนั้น โดยอุปนิสัยใจคอของคุณทักษิณเป็นคนอาฆาตมาตร้ายไม่เคยยอมแพ้พี่น้องครับ ถ้าคุณทำดีไม่ยอมแพ้ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณทำชั่วก็เจอกับประชาชนเป็นยังไงครับ ผมไม่ได้มาปลุกระดมครับ แต่ผมจะมาบอกความจริงให้พี่น้องในประเทศได้รับทราบ ว่าคนอย่างทักษิณชินวัตรไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆ ทำไมเขาถึงกลับมาและรับโทษวันนี้น้องสาวอยู่ต่างประเทศ ถ้าคุณทักษิณไม่มารับโทษวันนี้ไม่เข้าไปในศาลไม่ขวางศาลตัดสินในวันนี้ ออกไปต่างประเทศไม่มีทางที่จะได้กลับเข้ามาอีกกลับเข้ามาอีกทีก็คือกระดูกเถ้าถ่านเท่านั้นครับพี่น้องครับ ดังนี้สิ่งที่ทักษิณตัดสินใจเข้ามาครั้งนี้ก็เพื่อตัวเองเท่านั้นเองครับพี่น้อง เพื่อน้องสาวที่อยู่ต่างประเทศผมเข้าใจครับ เราไม่ได้ไป อาฆาตมาตร้ายใคร ที่หนีไปอยู่ต่างประเทศเข้ามารับโทษก็ไม่เป็นไรครับ ดังนั้นการที่ทักษิณชินวัตรรับโทษในวันนี้ ไม่ใช่เป็นชัยชนะของประชาชนแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่เป็นชัยชนะของประชาชนแค่พื้นเพิ่งเริ่มต้นชัยชนะเท่านั้นเองครับพี่น้องครับ พรรคการเมืองเขายังอยู่พี่น้อง พรรคเพื่อไทยเขายังอยู่ วันนี้อุ๊งอิ๊งเข้าไปพรรค ไปพูดจาปราศัยกับคนในพรรคจะทำพรรคการเมืองทำไมต้องทำอย่างนี้ครับ เพราะถ้าไม่ทำอย่างนี้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกพรรคทุกๆคนต้องไหลออกครับ วันนี้ตระกูลชินวัตรจึงต้องไปยึดมั่นในพรรคเพื่อไทย ไม่ให้ใครไหลออกแต่ผมเชื่อมั่นครับ กระแสความนิยมของอุ๊งอิ๊งทักษิณตกต่ำอย่างที่เราเห็นดังชัดเจน ยิ่งเจอคลิประหว่างอังเคิลกับแพทองธารเห็นอย่างชัดเจนว่า คะแนนนิยมตกต่ำอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นนี่เป็นวาระสุดท้ายของทักษิณชินวัตรและเป็นวาระสุดท้ายของประชาชนที่จะต้องขุดรากถอนโคนไปเช่นเดียวกันครับ หลายสิ่งหลายอย่างมันต้องดำเนินไปครับพี่น้องครับมันจะจบ ง่ายๆเสียทีเดียวไม่ได้หรอก ตราบใดทักษิณชินวัตรเข้าไปคุกตอนนี้จะ1 ปีหรือ6 เดือนหรือกี่วันก็ตามแต่เถอะ ถ้าออกมาแล้ว เห็นดีเห็นชั่วแยกดัวแยกชั่วแยกดีได้ เราคนไทยผมคิดว่าน่าจะให้อภัยได้ แต่ผมเชื่อมั่นครับคนแบบนี้ไม่มีทางแยกดีแยกชั่วได้ครับนอกจากทำชั่วอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่แหละครับสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องมาพูดจำเป็นจะต้องมาบอกว่าเราเห็นเขาติดคุกแล้ว ก็อย่าชะล่าใจครับ เขายังมีหน่อเยอะแยะมากมายโผล่ขึ้นมาแต่ละหน่อแต่ละหน่อ ที่จะมาเป็นตัวแทนเขาพร้อมที่จะตายแทนเขาได้หรือติดคุกแทนเขาได้ เห็นไหมครับภูมิธรรมเวชยชัย รองรักษาการนายกรัฐมนตรีที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีรักษาการแทนนายก เราก็บอกกันแล้ว กฤษฎีกาท่านก็แจ้งไปแล้ว ว่าการยุบสภาไม่ใช่เป็นอำนาจหน้าที่ของรักษาการนายกรัฐมนตรี เป็นหน้าที่เฉพาะของนายกรัฐมนตรีซึ่งผูกพันกับสภาผู้แทนราษฎร แต่ภูมิธรรมไม่ครับพอให้นี่ควายจับมือกันได้มึงชิงยุบไปเลยเห็นไหมคนเช่นนี้มันก็มีเหมือนกันครับพี่น้องครับ ดังนั้นในพรรคเพื่อไทยก็มีคนเช่นนี้แหละครับใครไหลออกไปเท่าไหร่ไม่สนใจขอให้อยู่ในอำนาจได้เขาก็พอแล้วเขามีตังค์เขามีเงินครับพี่น้อง แต่จะอย่างไรก็แล้วแต่ครับ บุญกุศลของคนวาสนาของคนมันไม่เหมือนกันพี่น้องเห็นไหมครับเมื่อวันก่อน เขาขี่เครื่องบินเจ็ตอย่างสง่างามลำ 1,000 กว่าล้านนะครับ วันนี้เป็นไงครับเมื่อวานนั่งเครื่องบินเจ็ตลำพันกว่าล้านวันนี้นั่งรถเรือนจำเข้าเรือนจำพี่น้องดูคนดีครับ สนุกกับทุกข์ใกล้กันแค่หันหลังกลับ สุขโศกโรคภัยต่างๆมันก็เป็นวัฏสงสารพี่น้อง เกิดแก่เจ็บตายถ้าทักษิณรู้เรื่องพวกนี้ เขาคงไม่คิดที่จะมาหาอำนาจแล้วจะมาแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนครับ แต่เขาไม่รู้ครับ คนอย่างทักษิณชินวัตรมี อาฆาตมาตร้ายอยู่ในตัว เขาไม่คิดที่จะทำเพื่อประเทศชาติเพื่อพี่น้องประชาชน เขาคิดแต่ว่าทำอย่างไรให้เขา อยู่เหนือคนอื่นในประเทศนี้ เขาคิดแต่ว่าเขาต้องสั่งการพรรคการเมืองเขาได้ เขาจำเป็นจะต้องมีอำนาจและสั่งการคนในประเทศนี้อยู่ใต้อานัตเขาเท่านั้นครับ นี่คือทักษิณชินวัตร ดังนั้นการต่อสู้ของคปท.ที่ทักษิณเดินเข้ามาในประเทศและไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวผมว่าเดินมาถูกทางเลยครับพี่น้องที่เคารพตบมือให้ตัวเองหน่อยครับที่ยืนหยัดสู้มา2 ปีเต็ม และสุดท้ายเราก็ได้เห็น ชัยชนะบางสิ่งบางอย่างที่เราได้ต่อสู้กันมา เวทีแห่งนี้เราก็ต่อต้านสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีมาตลอดเวลาตั้งแต่ทักษิณเข้ามาและไม่ติดคุกสุดท้าย กระบวนการยุติธรรมก็ต้องทำให้มีความเป็นธรรมเกิดขึ้น ทั่วโลกเขาเล็งเห็นแล้วว่านี่คือประเทศไทยครับ อำนาจอย่างอื่นไม่เป็นไรเหลวแหลกช่างมัน บริหาร นิติบัญญัติเหลวแหลก พี่น้องประชาชนทั่วโลกเขาก็อาจจะมองออก แต่ว่าตุลาการ ที่มันยังยืนหยัดอยู่ได้ครับ เพราะคนที่ พิพากษา คนที่ตัดสินคดีความเขาถือมั่นในหลักการความถูกต้อง นี่แหละสิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยจะนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ในอนาคตได้ก็คือมาจากกระบวนการยุติธรรมในวันนี้ครับพี่น้องครับ ตรงกับโหราศาสตร์ที่ทำนายที่เป็นพรรคพวกผมไหม ว่าเนี่ย ผมเลยไม่สนใจผมเชื่อครับ เราก็เชื่อของเราเรื่องโหราศาสตร์บ้างเรื่องมูบ้างพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าบ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้าง เราเชื่อครับเพราะเราอยู่ในพระพุทธศาสนาและสิ่งลี้ลับต่างๆเราก็ดูจากพระธุดงค์องค์ข้าเจ้าที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมเชื่อมั่นของผมนะครับใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรผมว่ามีจริงครับ ในเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงประเทศไทยก็มีเทพเทวดาปกป้องคุ้มครองเช่นเดียวกันครับพี่น้องครับ เมื่อคนชั่วมาคิดชั่วทำชั่วกับประเทศ เทพเทวาอารักษ์เขาจำเป็นจะต้องถีบไอ้คนชั่วเหล่านี้ให้มันตายไงครับพี่น้องสุดท้ายติดคุกไงครับพี่น้อง แต่ว่าสมุนบริวารเขาก็ยังอยู่ไอ้พวกมารเห็นไหมครับที่ ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านเคยเทศไว้ผมเอามาบอกพี่น้องอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ท่านพุทธทาสท่านบอกไว้กล่าวไว้ว่า มารเนี่ยมันไม่มีฤทธิ์หรอกครับ มารเวลาจะมาฤทธิ์เวลามันจะมีฤทธิ์มันไปเจอคนโง่มันจึงมีฤทธิ์นี่คือมารพี่น้องครับ ก็ถ้าทักษิณเป็นมารพี่น้องดูดิไอเรานี่ต่อต้านทักษิณเราไม่ใช่คนโง่มันจึงใหญ่ไม่ได้ในหมู่พวกเราแต่ถ้ามันไปตรงไหนที่เจอคนโง่เข้าคนโง่ก็ ดันมันใหญ่โตมารเลยมีฤทธิ์ไงครับพี่น้องครับ แต่ตอนนี้มารคงจะหมดฤทธิ์ไปบ้างเลยครับเพราะอยู่ในคุก ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับเราก็ต้องจำเป็นมาพูดจาปราศัยกันอย่างนี้แหละครับ อย่างน้อยๆ การต่อสู้ของเราก็ไปทีละขั้นทีละขั้น อาจจะชนะน้อยชนะมากไม่เป็นไรเดินไปเรื่อยๆจนกว่าประเทศไทยจะใสซื่อเจอคนที่มือสะอาดเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้นำประเทศไทยนี่แหละครับพี่น้องที่เคารพ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถึงวันนั้น เมื่อกฎเกณฑ์กติกาเป็นอย่างนี้แล้วมันจะได้คนดีอย่างนั้นเข้ามาบริหารประเทศแบบนี้ได้อย่างไง ผมก็มองไม่ออกครับ ว่าเราจะใช้กลไกกฎเกณฑ์กติกาแบบไหนเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจแต่งตั้งคนดีมาปกครองประเทศให้ได้ครับ ไอ้นี่มันใช้ระบบตัวแทน เราไปเลือกตั้งปั๊บคนรวยก็มาตั้งพรรคการเมืองตุมปั๊บ มีเงินไป 4-5 หมื่นล้านแสนล้านมึงใช้เงิน 3-4 พันล้านเลือกตั้งแต่ละครั้ง สุดท้ายก็ซื้อเสียงซื้อสส ซื้อบ้านใหญ่ซื้อโน่นซื้อนี่เข้ามารวมกันในพรรค ตัวเองก็พยายามทำหลอกล่อพี่น้องประชาชนว่าเก่งว่าดีทำนโยบายต่างๆทั้ง 2-3 อย่าง เป็นการให้พี่น้องประชาชนเขาก็ได้ใจแล้วครับสุดท้าย ถ้าตัวเองเป็นคนชั่วก็ได้คนชั่วเหล่านี้เข้ามาปกครองบ้านเมืองเนี่ย20 ปีที่ประเทศไทยตกอยู่ภายใต้กลไกแบบนี้เหนื่อยล้าไหมครับพี่น้องครับ ล้าไหมครับ ไม่ล้าตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับไอ้สู้กับคนหน้าด้านเนี่ยเราต้องด้านกว่ามันมันด้านชั่วกูด้านดีสู้กันไปตาต่อตาควันต่อควันดูสิใครมันจะชนะ ต้องเอากันอย่างนั้นครับพี่น้องครับผมมาวันนี้กล่าวว่าเอามาสั้นๆ ดูแล้วว่าพี่น้องอิ่มเอิบใจดีใจแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทับถมใครนะครับ เขาติดคุกไปเพราะกลไกกติกาที่เขาทำมา ไม่ใช่ว่าเราจะต้องดีใจออกนอกหน้า โอ้ไปแก้ผ้ารำไม่ต้องเราไม่จำเป็นนะครับ เราไม่ต้องแก้ผ้ารำถ้าใครตรงนี้ไปบนแก้ผ้ารำบอกผมด้วยนะผมจะไปอยู่ห่างๆ <laughs> ใจเย็นๆครับอยากให้เห็นผมแก้ผ้ารำก็ต่อเมื่อได้นายกคนดีใจซื่อมือสะอาดมาบริหารประเทศเมื่อนั้นแหละผมจะแก้ผ้ารำ <laughs> โอเคพี่น้องครับอันนี้ก็คุยกันสนุกสนุกดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับ ทักษิณติดคุกก็เป็นเรื่องทักษิณ ผมคิดว่ากฎแห่งกรรมตามที่เรารู้มันก็เขาก็ใช้แล้วแต่เขาจะไปอยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ช่างหัวเขา เขาออกมาแล้วจะทำพรรคการเมืองแบบไหนอย่างไรเราก็ดูไปครับพรรคเพื่อไทยก็จะเดินเป็นแบบไหนอย่างไรก็ว่ากันไป แต่ว่าสายตาประชาชนก็ต้องจับจ้องมองเฝ้าให้ดีนะ เพราะสิ่งหนึ่งที่เรารู้เราเห็นเนี่ย ทักษิณเนี่ยเป็นคนขี้โกงเรารู้แล้วทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ครับเพราะคดีความที่เขาตัดสินมาตัดสิน ศาลตัดสิน8 ปีก็มาจากคอร์รัปชันนี่แหละครับ มาจากผลประโยชน์ทับซ้อนนี่แหละครับ ดังนั้นเราพูดอย่างเต็มปากว่าเขาเป็นคนโกง เมื่อคนโกงนักการเมืองที่เป็นนายทุนที่เป็นกลุ่มทุนเนี่ยคนพวกนี้เขาจะเห็นครับ บริษัทห้างร้าน ทุกอย่างครับ เขาทำเพื่อที่จะหาผลกำไรครับ ต่างกับรัฐบาลต่างกับรัฐ ไม่ใช่รัฐบาลต่างกับรัฐรัฐนี่ทำเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ถนนหนทางไฟคว้าทางสว่างไฟสะดวกอะไรแบบนี้ ใช่ไหมฮะ ถนนดีรถไฟดีไฟถึง แบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าพ่อค้าห้างร้าน เขาต้องการแต่ผลกำไร ไม่มีหรอกครับที่ห้างร้านต่างๆจะมาลงทุนและบอกกูขาดทุนเพื่อช่วยเหลือคนไม่มีห้างร้านไหนเขาทำแบบนี้ไม่มีบริษัทไหนเป็นแบบนี้ถ้าบริษัทไหนแบบนี้จนเจ๊งครับพี่น้องครับ และพี่น้องดูกลุ่มทุนนี่ครับนายทุนแต่ละบริษัทห้างร้านใหญ่ๆ ถ้าเขาเข้ามาทำแล้วเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนเขาจะรวยเอารวยเอารวยเอาเหรอครับ ทักษิณก็เช่นเดียวกันครับ ทักษิณมาจากพ่อค้านายทุนที่เป็นบริษัท เมื่อก่อนนี้เขาก็ยากจนนี่แหละครับแลกเช็คก็เจ๊งอะไรแต่สุดท้ายก็ได้สัมปทานจากรัฐ และก็ร่ำรวยมาร่ำรวยมาจนกระทั่งเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของประเทศไทย แต่เมื่อรวยแล้วเนี่ย แต่ก่อนแต่ไรเนี่ยผมก็ไม่คิดครับ โทษทีเล่าความหลัง ครั้งหนึ่ง ผมคิดว่าทักษิณชินวัตร เขาเป็นคนรวยแล้วเนี่ยแล้วมาเล่นการเมืองผมก็คิดว่าเฮ้ยคนรวยไม่น่าจะขี้โกง ผมก็ไม่คิดผมไปเปรียบเทียบกับนายชวนขอโทษที่เคยว่าแกในขณะนั้นวันนี้ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยครับ ผมไปบอกว่าทักษิณคนรวยแล้ว น่าจะดีกว่าไม่น่าโกงหรอกแต่ที่ไหนได้ครับ นายชวนเขาก็ใจซื่อมือสะอาดแต่ทักษิณรวยแล้วก็โกงเอาโกงเอานี่แหละครับผมจึงต้องบอกพี่น้องว่าผมเคยคิดผิดครั้งหนึ่งเหมือนกันครับพี่น้อง ผิดก็ไม่เป็นไรครับผิดก็มาบอกพี่น้องประชาชนแบบนี้ว่าเราเคยคิดแบบนี้ ผมคิดว่าเฮ้ยถ้ามันรวยแล้วเนี่ย ไอ้คนรวยมีเงินมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้แบ่งให้ลูกหลานได้เยอะแยะมากมายเวลามาทำการเมืองไม่น่าโกงไงผมคิดอย่างนั้นแต่ผมคิดผิดครับ สุดท้ายกลายเป็นคนที่คอร์รัปชันแล้วถูกศาลตัดสินติดคุก มาแล้วก็ไม่ยอมรับสภาพพี่น้องเห็นไหมครับการไม่ยอมรับสภาพแล้วติดคุกในวันนั้นทำให้ประเทศไทยเสียหายไปพอประมาณ2 ปีนะครับ2 ปีที่ประเทศไทยเสียหายที่นานาชาติทั่วโลกเขามองประเทศไทยนี่ย่ำแย่ย่อยยับพอสมควรนะครับ เรื่องทักษิณมาแล้วนี่ มีพรรคผมเพื่อนผมต่างประเทศแต่เป็นคนไทยที่ไปอยู่ที่นู่นเขาก็บอกว่าผมมาขึ้นเวทีที่นี่เขาบอกว่าธนาวุฒิ แย่มากนะประเทศไทย คนรวย มีอิทธิพลมีอำนาจมีลูกมีพรรคพวกเป็นนายกรัฐมนตรีเข้ามาทำผิดก็ไม่ติดคุกนี่คือฝรั่งต่างชาติเขาพูด แต่วันนี้เป็นไงครับผมก็บอกเข้าไปว่าเฮ้ยใจเย็นๆ ขณะนี้พี่น้องประชาชนเขาไม่นิ่งดูดายนะครับ ทักษิณมาไม่ติดคุกเขาเห็นเขารู้มีคนไปยื่นตรงนั้นไปยื่นตรงนี้และสุดท้ายศาลฎีกาแผนกคดีอาญาเขาก็ ไต่สวนสุดท้ายติดคุกแล้วเห็นไหมครับแล้วเขาก็เพิ่งโทรมาคุยวันนี้พอทักษิณไอ้วุฒิ ดีเว้ย พวกเองทำกันดี พวกเองทำถูกต้องไม่ใช่ผมครับพี่น้องตบมือให้ตัวเองครับผมบอกอย่างนี้ครับ มันไม่ใช่พวกผมมันเป็นเพราะพี่น้องประชาชนที่เขารู้และเข้าใจ เขาจึงมาช่วยกระบวนการยุติธรรมโห่ร้องตะโกนบอกกล่าวทุกที่ทุกทาง ให้คนเขาเห็นให้ประชาชนและเป็นข่าวนี่น้องตั้มหนูต้องไปคุยตั้มไปทุกที่ กรมตำรวจก็ไป แพทยสภาก็ไปตรงไหนไปหมดครับเพราะรู้ว่าไอ้นี่มันไม่ติดคุก ก็สุดท้ายวันนี้ติดคุกแล้วคนต่างประเทศบอกประเทศไทยมันก็เป็นเช่นนี้นะ สู้กันจนกระทั่งได้ความยุติธรรมขึ้นมาและ นานาชาติทั่วโลกเวลานี้ยกย่องประเทศไทยว่ามีความเป็นธรรมประเทศไทยน่าอยู่ยิ่งกว่าเดิมเป็นไหนๆครับพี่น้องครับ ดังนั้นอยู่ที่ประชาชนครับ มันไม่ได้อยู่ขององค์กรไหน ถ้าองค์กรไหนอยู่กันแบบไหนอย่างไรนี่พี่น้องเขาก็อยู่ตามนั้นแหละ เขาอยู่ในองค์กรของเขา บางทีมีพรรคพวกประเทศนี้เนี่ยมันเป็น ประเทศที่มีพวกพ้อง เป็นระบบอุปถัมภ์ เราเข้าใจครับ ระบบอุปถัมภ์เนี่ยลูกน้องเราพรรคพวกเราเพื่อนเรา เจอคดีความถ้าช่วยได้ก็ช่วย มันก็เป็นอย่างนี้แต่เราต้องดูว่าช่วยแบบไหนช่วยอย่างไรถ้าช่วยคนขี้โกงและไม่ต้องติดคุกไม่ต้องช่วยครับพี่น้องเอากันอย่างชัดเจน บางครั้งบางคราวก็เป็นระบบอุปถัมภ์อ่ะเอาสอบโรงเรียนเห็นคนนี้มีอำนาจมีหน้าที่ก็ไปฝากลูกฝากหลานให้เข้าโรงก็มีกันทั้งนั้นนะครับ แต่เราก็ต้องดูครับว่าช่วยคนแบบไหน ถ้าช่วยคนค้ายาเสพติดช่วยคนโกงและบอกมึงไม่ต้องติดคุกอย่างเงี้ย มันก็ต้องดูกัน ดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับ ไม่ว่าองค์กรใดๆในประเทศนี้ ถ้าประชาชนยังตื่นตัว รู้จักว่าไอ้องค์กรนี้ไม่ดีเราก็ขึ้นมาลุกขึ้นมาต่อต้านต่อสู้บอกกล่าวให้เขาเข้าใจ ประเทศนี้จะเจริญประเทศนี้จะเจริญได้เมื่อประชาชนไม่นอนหลับครับพี่น้องเหมือนกับพวกเราในวันนี้ไม่มีวันนอนหลับต้องการสู้กับกระบวนชั่วช้าเลวทรามของประเทศไทยไงครับพี่น้องครับ ดังนั้นถ้าพี่น้องไม่นอนหลับ กระบวนการชั่วร้ายทั้งหลายเนี่ย มันจะเติบโตและยิ่งใหญ่ไม่ได้ แต่ถ้าตราบใดพี่น้องเห็นว่าเฮ้ยชนะแล้ว ไม่ต้องแล้วนั่นเท่ากับเราไม่ใส่ใจใยดีสุดท้ายไอ้พวกกระบวนการชั่วช้าสามานเหล่านี้มันก็สร้างองค์กรใหญ่ขึ้นมาอีก เมื่อสร้างองค์กรใหญ่ขึ้นมาอีกไอ้เราก็ต้องมาต่อสู้กับกระบวนใหญ่ๆขึ้นมาอีก วันนี้พี่น้องครับ อย่างที่เราเคยพูดไว้ ว่าเราจะขุดรากถอนโคน อำนาจตระกูลจีนให้สิ้นซาก ในเมื่อเขาอ่อนเพลียแล้ว เราก็ตื่นกันต่อสู้กันต่อค่อยๆขุดรากถอนโคนอย่าให้อำนาจเขาเข้ามากลุ่มอำนาจในประเทศนี้นี่เป็นชัยชนะของพี่น้องประชาชนและคนไทยทั้งประเทศครับ ต้องอย่างนี้ครับพี่น้องครับและมันถึงยุคแล้วแต่นอเขาก็มีแตกนะครับ อย่ามองแต่ทักษิณ อย่ามองแต่อุ๊งอิ๊งต้องมองไปที่พรรคที่เขาสร้างขึ้นมาพรรคนั้นหลายคนว่าเหมือนกับบริษัท พรรคการเมืองมันต้องเป็นพรรคของพี่น้องประชาชนมันไม่ใช่เป็นพรรคของนายทุนและกลุ่มทุนที่จะชี้นำสั่งการได้ ดังนั้นเราก็ต้องมองไปถึงพรรคการเมืองแล้ว ขณะนี้ตัวการอยู่ในเรือนจำไม่รู้ตัวการจะออกมาเมื่อไรยังไงและจะยิ่งใหญ่อีกหรือไม่ แต่ถ้าอย่างไรก็ไม่ผ่านสายตาพี่น้องประชาชนนี่แหละครับเป็นชัยชนะของประชาชนในที่สุดครับพี่น้องครับ ผมเชื่อมั่นครับ ถ้าเรา ยังตื่นอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรายังคิดว่าสู้กับความชั่วร้ายให้มันหมดสิ้นไป วันหนึ่งครับประเทศไทยเจริญและเป็นประเทศที่ศรีวิไลอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ